ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ พอกับผม อิแอบแซบครับในช่อง อิแอบแซบนะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาแซบครับ กุ้งครับกุ้งแช่น้ำปลา แช่น้ำปลาสดๆนี่ครับราดราดด้วยน้ำจิ้มนี่ครับ นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ราดใหม่ๆเลยครับเนี่ย โลนึงครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นจัดให้ บ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเมืองอีกแล้ว ถ้ามีโอกาสอีหลีครับพี่น้องสิถ่ายวิธีการเฮ็ดต่างๆที่มาลงในคลิปนะฮะให้พี่น้องได้ได้เมืองกันนะครับ ครับกะ ถ้า พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วนะครับก็ฝาก กดติดตาม อ่าของ YouTube หรือว่าเพจแฟนเพจ Facebook นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครับ อิแอบแซบด้วยนะครับ ครับมาพี่น้องมาแซ่บนำกันก่อนอื่นคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหวันไหล ขออนุญาตครับแก่ข้าวกัน มาครับพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆโอ้ยโลหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่พี่น้องมาแซ่บนำกัน ฟักแก้มกับที่มีมะระครับพี่น้อง มะระนี่ซอยมาแล้ว หวานพี่น้อง มีมะระ มีผักกาดหอม แล้วก็มี เอ่อกวางตุ้งญี่ปุ่นครับ อืมน้องตัวยังไง กุ้งหวานหวาน อืม เผ็ดได้ใจเลยพี่น้อง อืม อยากกินเผ็ดเผ็ด กุ้งตัวใหญ่หวานหวาน อืม เข้ากันขนาดพี่น้อง ขออนุญาตสองตัว ตัวหนึ่งบริษัทใจ เขาเทื่อละสองตัวเลยพี่น้อง สุดน้ำเลยพี่น้อง ผักนี่หวานเลย กุ้งแห้งหวานกินผักเข้าไปเนี่ยโอ้เข้ากัน อืมอืมน้องพี่น้อง หมูสดๆเลย เข้ากันขนาดพี่น้อง ผักเนี่ย อันนี้เป็นผักกวางตุ้งญี่ปุ่นนะครับ คอมมิวนิสต์กินกับพวกนี้เขา ผักกรอบๆอืม แซ่บพี่น้อง โอ้น้ำนัวแห้ง บรรยากาศมันนี่กินอยู่หลังบ้านนะครับ ก็จะมีลมมีหยัง เย็นสบายดีอยู่ครับ ทุกเดียวกินอยู่ในบ้าน บางบางคลิปก็ภารกิจหลายนะพี่น้อง นั่งกินอยู่ในบ้าน มื้อนี้ก็เลยจัดให้พี่น้องนั่งกิน ข้างนอกนะครับ กินกับกุ้งเทื่อละสองตัวพี่น้องโอ้สะใจ <laughs> มีหลานไส้ครับ เพิ่นอยากมากินน้ำ ก็เอ <laughs> หลานไส้ครับหลานไส้ข้างบ้าน ไม่ได้ถึงขวบเลยครับมันอยากขับมาเล่นน้ำ อืม เข้ากันขนาดพี่น้อง มะระนี่หั่นมาแล้วครับ อืม เสียงโอเลี้ยงใส่โอเลี้ยงอยากกินน้ำ สดน้ำพี่น้องโอ้ อืม เหลือแต่สองตัว โอ้ย แม่บ้านมันจัดให้ รสจัดเลยครับ กุ้งกับหวาน เนี่ยพี่น้อง น้ำนี้ย่างอยู่ กินกับมะระนี่ เข้ากันแห้ง ซอยหมดล่ะ นี่ครับ อืมพี่น้อง โอ้ พริกนี่ใส่พริกอันนี้น้ำพี่น้อง พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูพริก อันนี้ผสมกันหลายๆพริก มากินเผ็ดนะครับ อันนี้แต่ว่ารสชาติเนี่ยสงสัยแม่บ้านเป็นแกงหรือเปล่าโอ้โหเผ็ดแห้งพี่น้อง แต่แซ่บแซ่บครับรสออกจัดจ้านเลย อือหือ ขอเจอสามแล้วพี่น้องแล้วขอโทษขออภัย สองตัวครับ อยากได้เต็มเต็มเต็มคำนะครับ อือหือ กุ้งนี่หวานดีพี่น้อง แขกรับเชิญก็หลาย นั่งอยู่หลังบ้านนะพี่น้อง วันก็ ข้างหลังเป็น ที่โล่งครับ นั่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดคอนโดนะครับ เป็นถมที่ถมหยังโดนฟังข้างหน้า โอ้ยหน่วยเลยพี่น้องเอ้ย ครับ หวานหวานเลย อือหือ กินกับผักกรอบๆมันเข้ากัน อือหือ นัวแห้งพี่น้อง ก็จะมีเสียงนิดนึงนิดนึงนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาล้างแอร์นะครับ ก่อนสิกินเนี่ยสร้างเพิ่นเข้ามา <laughs> มาล้างแอร์ ก็มีเสียง นิดเดียวนะพี่น้องเนาะ ว่าฝากกินให้เพิ่นได้ล้างสะดวกของเพิ่นนะครับ โอ้พี่น้อง หวานนี่ดีครับ เผ็ดน้ำ พริกเนี่ยแม่บ้านมันใส่แบบขี้หนูแบบหลายเลยพี่น้อง มันจะสิหอมเพิ่นว่า <laughs> บ่ฮู้ว่าบ่จักว่าเพิ่นแกล้งหรือเปล่า <laughs> โอ้ยมาพี่น้องมา อืม อืม แซ่บไปแล้วเพื่อน <coughs> ไหลแห้งแขก ครับกะ ว่าจะกินให้เหมือนเราพี่น้อง สร้างแอร์เป็นมาล้างแอร์นะครับ เดี๋ยวนี้จะจัดการต่อนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ก็ยังคือเก่าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook อิแอบแซบ YouTube ก็ชื่อเดียวกันนะครับ อิแอบแซบ เดี๋ยวอันนี้สิจัดเที่ยวหลังนะครับเพราะว่าสร้างเป็นสิมาหลังแอร์นะครับ ขอให้หลายๆกะคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับผม